สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นรายการ BPT บอลเพทอยนะครับเฮ้ยนะครับ ทุยไม่ใช่แล้วไอ้เคียแม่งโอเค วันนี้เราก็จะมาเจอกัน ในการที่จะทำอะไรดีก็ไม่รู้นะครับพอดีว่างจัดเลยก็ของที่โชว์ในเพจแล้วก็รอกันสักครู่นะครับกำลังแบบประมาณแบบว่า ดัดแปลงคลิปไฟล์อยู่อะไรทำนองนี้นะครับไปหนึ่งโอเคมาละ เราก็จะมาเจอกันนะไม่มีอะไรทำเราจะมาทำการส่งช anel เพื่อนๆรีวิวเล่นนะครับ ใครทักเทสกูมาวะปิดก่อนเลย โอเค แล้วก็ปิดทุกอย่าง เราจะเริ่มจาก คุณที่ดังที่สุดนะครับคุณเจ็ดวิวโทนะครับเรามาดูกันดีกว่า นะครับแน่เอาเฮียแม่งลงรีวิวใหม่เหรอ โหเพิ่งเห็นโอเคไหนเขาดูหน่อย โอเคเสร็จเรียบร้อยเรามาดูเม้นกันดีกว่าครับเกรียนตอนท้ายมันเป็นจุดบั๊กของสปาร์คอนะฮะ ลองสแกนน้ำมันดูฮะมันจุดสุ่มสัตว์ประหลาดหลาทำไมวิดีโอเป็นแบบเฉพาะพวกมีลิงก์อ่ะอ๋อฮะเขาฮะ เอาแล้วเว้ยกูเริ่มงงกับเมนมึงละเหมือนหนังเขาจะไม่ทำมาแล้วอะไม่เห็นฉายเบย พี่เจ็ดเราก็ตอบว่าซีรีส์จบไปแล้วครับเหลือแต่ The Movie อาจจะตามมานะครับพี่เจ็ดลืมดาร์กดัมมี่สปาร์กนะครับอ๋อจ้าขออภัยนะครับ โอ้โหก็ เราก็จะมาชมรีวิวคนแรกอะเจ็ดดิวทอยผ่านมาแล้ว ใครวะไม่เคยเห็นเลยว่ะพีแซดรีวิวนะครับมาดูกันเลยดีกว่า โอเค คงจะเป็นนักรีวิวหน้าใหม่นะครับ อะไรวะ พอยแบงค์เฮดเคก็ปิดก่อนดีกว่า <laughs> อย่างนั้นมันลิขสิทธิ์เขา <coughs> โอเคแล้วก็มาต่อไอ้นี่มันในเพจนี่บอกว่าโอเค ต่อกับคุณพอคุงนะครับนี่ข้ามพัดลมไปก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกัน นี่ล่าสุดเขา ล็อกเซตคันนี้ทอย อันนี้ดูแล้วนี่ดูแล้วปิดก่อนเลย สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับเสียงแปลกไปเพราะผมไม่สบายนะขอรับโอ้โหผมก็ไม่สบายครับ โอเคเรามาอ่านเม้นต์กันเกลียนดีกว่า รีวิวได้ดีมากครับ พี่โพสวัสดีใหม่นะครับ เท่าไหร่นะครับ โอเคก็คงไม่แค่นี้เนาะ เดี๋ยว รู้สึกว่านั่นแหละอะไรเอ่ย intro นั่นใจ intro ขอดูหน่อย intro ปิด เม้น เราเริ่มจากเยี่ยมกูดคุณเจตเข้ามารีวิว Toy and Gundam นะครับไม่เคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวเราลองเปิดดูแล้วกัน จริงๆผมอยากให้พี่รีวิว Prism Bigger นะครับ โลกของ Double นะครับ ถ้าว่างนะครับ ไม่พ้น Shooting Star ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับ2 สัปดาห์แล้วนะพี่ไม่ได้รีวิวอะไรเลยเข้าใจพี่หน่อยครับ ถ้าพี่ไม่ได้รีวิวของเล่นเป็นงานหลัก พี่จะมีภาระหน้าที่ต้องทำนอกเหนือจากการรีวิวอยู่ครับโผล่ขึ้นโผล่ขึ้น เงินครับ สงสัยตอบไอ้นี่แน่เลยเนี่ย <laughs> ตอบไอ้เอาหมดเตอพงเลยเนี่ย เออนะก็อย่าไปเกณฑ์เขามากนะครับ พอดีโพเขาเมนไม่มาอะไรอย่างเงี้ยทุยเหี้ยแม่งอย่า อายารีวิวทอยกันดั้มกูติดตามให้มึงเลย อ้าวดูหน่อยซิขอดูหน่อยขอดูหน่อยอะไรเงี้ย เยี่ยแม่งเช้า โอ้ รู้สึกว่าจะรีวิวแต่พวกมงนะครับโมอะไรอย่างงี้ กันดั้มโมจีนนะครับอ่ะเรามาดูคลิปที่แบบ ติดฮอตฮิตกันดีกว่า อ่ะ NO แล้วกัน ไหนวะ โอ้โหมาถึงนี่แบบ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรายการรีวิวทอยกันดั้มกันอีกแล้วนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรครับวันนี้จะมาให้มาดูว่า คือ ผมได้มาเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มารีวิวเอามาให้ดูเฮ้ยมันเหมือนกันไหมเนี่ยอ๋อโอเคโอเคถือว่าไม่เหมือนนะโอเคโอเคต่อ
ได้มา300ครับ300จริง
300 300
ซึ่งราคาถูกมาก แต่ว่าลูกเล่นนี่เล่นได้หมดนะครับ โอเคที่300เพราะว่าอะไรเพราะว่าสายมันขาดครับสายมันหายไปโอเค แต่ว่าที่เหลือครบนะสายนี่รอยนี่ไม่แทบจะไม่มีฮะ
ไม่มีเลยเหรอ
นะมาดูลูกเล่นสวิตช์อยู่นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดู
เราตะกี้เข้าว่ารอยไม่มีเลยแบบนะรอยไม่มีจริงโอเคโอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากันเหมือนมาเกียนอะไรก็ไม่รู้ผ่านอันนี้โอเคถ้าใครไม่ชอบก็ปิดได้เลยนะครับแบบไม่มีอะไรทำจริงโอเคเรามาต่อกับคุณพัดลมนะครับ ห่างหายจากวงการรีวิวไปนานมากประมาณปีกว่าๆนะครับคุณพัดลมเนี่ย <coughs> ก็อะไรเนี่ย เรามาดูรีวิวของเขากันสักหน่อยดีกว่านะครับ เอาเป็น อ๋อลืมไปครับคุณซันนะครับรีวิวก็เป็นนักดนตรีด้วยนะครับเป็นมือกีตาร์อะไรอย่างนี้ ก็มา featuring กับผมใน Attack on Titan นะครับมา cover กันหน่อย ไม่ได้ครับศูนย์ไทยมาดูเมนกันหน่อยดีกว่า มีอุลตร้าแมนทาโร่ด้วยโอ้นี่ใครมาโพสเนี่ยใช้โปรแกรมยูเลวิดีโอในการตัดต่อใช่ไหมครับ เทพมากอาจารย์เวลากดทำไมไม่เห็นมีแสงเลยครับเอ้า ของมึงเสียมั้ง What the fuck บูมรีวิวได้ดีมากเพื่อนเอาอันนี้เริ่มซีเรียส ปล่อยแสงสับประหลาดก็ What the fuck บูมปลอภาพชัดเยอะเลยครับชอบครับแต่จบ <coughs> ขอโทษครับขออภัยด้วย ก็ดีนะครับก็ดีแต่เขาก็หายไปวงการค่อนข้างนานก็คิดถึงนะครับ รอเหมือนกันรอให้เขากลับมาเอ้าค้างชิบหายเข้าใหม่ก็ได้ นี่กูผ่านไปกี่รีวิวแล้วกี่ channel วะเนี่ยโอเคเรามาดูคุณทาเคชิครับคุณทาเคชินี่เจ๋งนะครับเจ๋งเจ๋ง เอ้า กดไลค์ นี่อีกโอ้โหโซมานะครับโซมารีวิวเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักรีวิวผู้หญิงนะครับ คนแรกเลยมั้งของวงการนะครับ กดไลค์กันไปติดตาม subscribe กันได้ผมก็กดไว้ละนะ ก็ฟังแล้วเสียงฟินเนี่ยคุณบอสนี่ สามารถพาวิวให้กับคนไทยนะครับ เกี่ยวกับ เวทีคิงกะนะครับ5 นาทีได้ถึง 72,091 วิวนะครับตบมือเลย ไอ้เหี้ยกูเป็นใครกูตบมือโอเคแล้วก็มาดูของคุณโซมาบ้างดีกว่าครับโอ้โห ฟังคุณเธอและเสียงฟินจุงเบยนะครับ โอ้ใครเนี่ย ไทยเวอร์ชั่นด้วยดูได้1,100 ครั้งด้วยเด้อ ใครเอ่ย สุตตะ อย่าพึ่งได้ไหม ขอดูก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยโอ้โหวิวเยอะนะครับวิวเยอะ เรามาดูที่ไอ้ยโอเคเนาะ โอ้หน้ากากเสือมันในไกลทุยไม่ใช่รับบีด นะครับมีการเปิดวิวเล็กน้อยโอ้โหชูแล้ว อ๋อตั้งท่าเหมือนอากิโตะแล้วหมุนตัวเฮ้ย ขอพลังจากเฮ้ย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 แป๊บแป๊บ เอาค้างเลยกู อันนึงได้ไหมอันนึงได้ไหมเห็นอะไรแป๊บๆจุดสำคัญ อ่ะโอ้โหนะครับจะไปดีไลค์เขาเลยครับผมกดชอบให้นะครับ เอ้า เน็ตบ้านกูเป็นอะไรมากเลยเนี่ยโอ้โหหลอด Wi-Fi ก็เต็มนะ เรามาดูกันต่อเป็นสุดตาอย่างนะ เอาครับโชว์นี่อ๋อลูกเราปานอ๋อจ้า ว้าว เต็มเต็มครับหน้าแหวนพังหมดผมว่านะโอ้แล้วก็ไม่ใช่เป็นอันนี้นะเป็นของมันด้วยนะโอ้โหก็ถือว่าแหวกแนวและอาร์ตดีครับก็ไป subscribe กันได้นะครับคนนี้ต่อไปก็คุณอะไรเลย สุตตะสุตตตาอะไรวะ ก็รีวิวอย่างเดียวนะครับก็ รีวิวถูกใจนะ <laughs> เคยดูแล้วเคยดูแล้ว ก็ ว่ากันนะ แล้วก็คุณอะไรอีกวะ โหเยอะว่ะ เยอะเยอะเยอะ แป๊บแป๊บ สักครู่ผมขอลองหานี่ก่อนจำได้ว่า มีเยอะนะมีเยอะนักรีวิวที่ผมกดไลค์ subscribe ไป subscribe ไม่ถูก เยี่ยมแม่งลืมตัวเอง ก็มีนะครับก็มีนะครับ ก็มีนะครับก็มีนะครับ เฮ้ยไม่หายนี่นักรีวิวอย่างไม่เป็นทางการคนนี้มาแรงมากครับแล้วก็แอดมินแบ็คแห่งสาวกมาสไรเดอร์ นี่เลย นะครับพอดีผมรู้จักเฟซของคนนี้อยู่นะครับก็สุดยอดนะสุดยอดเป็นนักรีวิวหน้าใหม่ที่มาแรงของแซนาโคมากนะ <coughs> แล้วก็แอดมินแบ็คแห่งสาวกมาสไรเดอร์เห็นไหม คนนี้ก็อีกคนหนึ่งครับก็ถือว่าสุดยอดมาก นะ ก็ชนิดว่ารีวิวจนเห็นขุมขนน่ะแบบชนิดว่าแบบ คุยแบบ รีวิวจน เอาแขนโผล่มาแล้วก็ดูขนกันเลยอะไรเงี้ยถุยเหี้ยกูเปรียบเทียบกับอะไรเนี่ย ก็นะครับ สวยถือว่าเจ๋งนะครับเจ๋งเจ๋งไม่ใช่รีวิวหน้าใหม่นะพอดีแอดมินเขาก็อายุมากกว่าผมด้วยจะพูดงี้ก็ได้แบบผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้บรรลุนิติภาวะสูงกว่าอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแบบเทพกว่าอะไรก็ยอมรับเขาไปนะครับก็ไปกดไลค์เพจกันได้นะเดี๋ยวว่ากัน แล้วกูจะพูดมากกันทำไมวะ เพื่อ แล้วก็ใครอีกวะ แล้วกดเครื่องจักรรีวิวทำไมเนี่ยสังเกตนะครับคลิปผมไม่โดนลิขสิทธิ์มาประมาณ 7-8 คลิป10 คลิปแล้วอ่ะโอ้โหแม่งเจ๋งอ่ะแต่โอ้โหเยี่ยแม่ง กูละเซ็งเลยกูละเซ็งเลยอะไรอย่างงี้ โอ้โหโอเคเรามาดู จากที่สตาร์ทผมมากดีกว่า อะไรที่แบบนักรีวิวเหรอ อ๋อจำได้แล้วคนนึง นี่ต้าทอยแอนรีวิวอะไรคนนี้ มิสเตอร์กวยล็อกเกอร์ก็ไม่เปิดดีกว่าใช่ไหม <laughs> เราดูไปทีละคนทีละคนครับ <coughs> นี่ดูคุณต้าครับต้าทอยแอนรีวิวนะครับก็แปลว่าแปลภาษาไทยก็ต้าของเล่นและรีวิวนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนี่ <laughs> โอเคเรามาดูอะไรแบบที่ว่าเขามีเมนต์นะดีกว่า22ติดตามผลงานได้ The Crush โอ้โห มาแบบโคตรอีกัดเลยครับ โอ้โหเพลงนี่แบบ Attack on Titan เสียงดังมาละ <coughs> ต้องติดตามกันไป ใช่นักรีวิวของรายการนี้ต้าภาพตัวอย่างนะครับโอ้โหหล่อนะครับหน้ากากเสือเชิญรับชมกันได้เลยนะฮะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TAR Toy and Review นะครับก็อย่างที่บอกไปในคลิปแรกไม่ใช่คลิปแรก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาดูทีหลังกันนะ <laughs> เดี๋ยวคลิปรายการกูหมดแล้วทุยใช่ละนี่คนหนึ่งครับสกายบอมนักรีวิวมาแรงแซงทางโค้งนะครับโอ้โหไม่กี่วันก็พา sub ได้310เจ๋งนะเจ๋งเจ๋ง โอ้โหดู 25,000 เยอะกว่าผมอีกอะแบบคลิปที่เยอะสุดนะเยอะเยอะผมอีกเยอะผมอีก ผมได้ 12,000 เยอะสุดอะแต่ผมมี 12,000 คลิปเองคนนี้มีก็มีสองคลิป แต่ว่ามาแรงนะครับมาแรงแต่ก็หายไป2 เดือน ก็รออยู่นะครับรอให้มารีวิวเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ Sonic Rainbow Bonnie TF ใครวะ อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นนัก cast เกมอ่ะอันนี้เราไม่ยุ่งกันครับ เราไม่ยุ่ง บอลจะไม่ยุ่งอะไรอย่างงี้ มี ไหมเนี่ยนักรีวิวเนี่ยวอสซาโอ้โห <laughs> นักรีวิวนะครับ TNS Channel เก๊เก้ไม่เคยเห็นว่ะ ปึ๊บกูกดวิดีโอดูเลยนะครับ รีวิวเซนโกคูไดเวอร์ด้วยนะครับ2 เดือนที่ผ่านมานะครับก็ แกล้งน้องตุ๋ยไปดูปลากับเทนเบนเทนเทนจัง เป็นกำลังใจให้นะครับ อ่ะก็ คงจะหมดแล้วมั้งมีอีกไหมเนี่ย มาไล่ดูทีละอันนี้ก็ <coughs> เหนื่อยนะครับเหนื่อย ใช่ ลืมได้ไงวะ Rider Remix นะครับ Rider Remix เอ้ากูหา channel เขาไม่เจออีก เอาเป็นว่า Rider Remix ก็อีกคนนึงครับทางรีวิวเหมือนกันแล้วก็หายไปแต่เฟซเขายังไม่หายนะ ก็ใช่แล้วไงแล้วกูเปิดอะไรค้างวะเนี่ยว้ายผมลิขิตได้บอกว่าทุย <laughs> พอเพิ่งคุยกับน้องเขาไปครับคนน้องโซมะนะครับเพิ่งนั่งไลฟ์ชื่อรายการด้วยกันอย่างนี้โซมะรีวิวอะไรอย่างนี้ โอเคก็หมดแล้วมั้งเนี่ย อะไรวะ เต้ยไอเต้ยน้องเต้ย7295นะครับเต้ย7295ไม่มีด้วยกูชิบหายแล้ว วัดการชมแล้วกันตะกี้ดูอยู่ ไหนเอ่ย นี่เต้ยนะครับ ผมเพิ่งเบนเข้าไป สักครู่นี้15 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยโอเคงั้นวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็พบกันใหม่กินเกรียนครั้งหน้านะครับก็ ถ้ามีก็จะโผล่มาอีกในการแบบนี้ โคตรแบบเกรียนมากครับเพราะว่าวันนี้แบบ มึนอะไรอย่างนี้ตัวร้อนไม่ค่อยสบายนะครับโอเคครับงั้นต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าครับสวัสดีครับ